ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาไปงาน Pre-Launch Party โปรเจกต์สุดพิเศษ SensoryPathways นะครับ ซึ่ง 333 Gallery ร่วมกับโรงแรม HyattRegencySamui นะครับ ได้มอบประสบการณ์การดื่มด่ำงานศิลปะทุกโสตประสาท ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่ 333 Gallery รับหน้าที่เป็น curator ในการคัดสรรศิลปินมากความสามารถทั้ง 8 คนมาร่วมงานสร้างสรรค์ศิลปะทั่วทั้งโรงแรม หลายคนอาจสงสัย เอ๊ะทำไมครั้งนี้กลับมาพากย์ <laughs> ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น บอกได้คำเดียวว่าดีทุกคนดีมาก ที่สำคัญคือเราคือแขกกลุ่มแรกที่ได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้ค่ะ นี่อวดนะไม่ได้เล่า แต่ถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์นี้เดี๋ยวท้ายคลิปบอก และหนึ่งในศิลปินที่จะมาวาดภาพในงานนี้ก็คือพี่ปิ๊บรวิทย์เทิดวงศ์นั่นเองค่ะ และหนึ่งสิ่งที่ทำให้ฉันต้องมาพากย์ที่หลังก็คือเครื่องดื่มจากโกซาปานดิสเทลเลรี่ซึ่งฉันรักเขา นอกจากนี้ยังมี M32 จากมาดิคราฟเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกที ขอเบรกจากเครื่องดื่มที่ฉันรัก มาชมบรรยากาศภายในงานกันหน่อย ซึ่งมีทั้งงานออกแบบเสื้อผ้าและชามเซรามิกและนี่ค่ะมาเจอคุณชายพลอยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และก็กลับมาที่คู่เดทของฉันภายในงานนั่นก็คือจานชามเซรามิกเหรอไม่ใช่จ้ะงานศิลปะแห่งรสสัมผัสจากมาดิคราฟที่ร่วมสร้างสรรค์กลิ่นและรสชาติเพื่อเติมเต็มศิลปะผ่านทุกโสตประสาทนั่นคือ M32
สวัสดีทุกคน
เธออย่าว่าฉันเป็นรำยองแต่มันดีจริงๆ
งานยังไม่เริ่มจ้าแต่เริ่มเมาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูงานข้างในกันเนาะ จ้า
รับหน้าค่ะเดี๋ยวไม่สวย
สวยค่ะ สวยค่ะ
กลับเข้ามาในงานค่ะหลังจากที่คุณชายพลอยออกไปเติมแป้งเมื่อสักครู่นี้ ทางผู้จัดงานก็ได้มาพูดถึงที่มาที่ไปของโครงการ Sensory Pathway นี้ รวมถึงได้พูดคุยกับศิลปินที่มาได้ร่วมกันสร้างสรรค์งานศิลปะในครั้งนี้ และนี่ค่ะ พี่ปิ๊บรวิทย์เทิดวงศ์ที่มาร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะ เพื่อเปิดประมูลภายในงาน และมอบรายได้ให้กับมูลนิธิอาชีพออทิสติกไทย เป็นมูลนิธิที่ดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนบุคคลออทิสติก และโปรเจกต์ Little Big Green โปรเจกต์ที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสร้าง community เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ green green ให้ทุกคนเริ่มเปลี่ยนเพื่อโลกใบนี้ไปพร้อมๆกัน และหนึ่งสิ่งที่ฉัน love สำหรับงานนี้ก็คือผลงานด้านเสียงจากคุณรุ่งเรืองสิทธิเลิศที่สร้างสรรค์งานดนตรีจากหินปะการัง นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดตัวน้ำหอมที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อโปรเจกต์นี้โดยธดาเพอร์ฟูเมอร์
เราก็เลยพยายามทำอะไรที่มันเป็น tropical citrusy บวกเข้าไปเพื่อ
และในจุดนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันก็เริ่มเปรี้ยวปากอีกแล้วคือการ
แล้ว
collab ของเครื่องดื่มศิลปะ Crafting the Art of Drink และโกซาปาน Distillery ซึ่งถ้าใครอยากสัมผัสศิลปะแห่งเครื่องดื่ม สามารถเข้าไปกดติดตามใน Facebook Page Mardicraft Brewing MARDI MARDI พูดตามนิชานะคะ Mardicraft Brewing และมีเครื่องดื่มแล้วของหวานต้องมาค่ะทุกคน แต่ถ้ามาธรรมดาก็ไม่ใช่ 333 Gallery เพราะมาเป็นเชฟแก้วเลยค่ะทุกคน Hello สังเกตว่าตอนแรกๆจะถ่ายไกลๆนะคะพอแล้วก็เลื่อนเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆไม่ใช่อยากได้ภาพสวยนะคะ อยากกินค่ะนี่ค่ะคุณพี่อย่าเพิ่งหิวนะคะ ดิฉันก็หิวเช่นกันมาค่ะก่อนกินเราต้องรู้ที่มาที่ไปเชฟแก้วก็พยายามอธิบายถึงกระบวนการวิธีทำอะไรต่างๆนะฮะซึ่งรสชาติก็เป็นหนึ่งในศิลปะที่งานนี้นำเสนอและเชฟแก้วก็ได้จัดให้เต็มเลยทั้งรูปรสและกลิ่นในจานเดียวกันเลยแม่กุญแจอันนี้ดิฉันชอบมากและอันนี้ค่ะโรยแทนทรายแต่ไม่ต้องถามนะครับว่าอะไรเพราะตอนนั้นเคลิ้มสุดที่แล้วค่ะมาค่ะต่อไปก็คือวางขนมที่คุณแก้วตั้งใจทำให้มันเป็นเหมือนรูปหิน ของหินบนเกาะสมุยซึ่งน่ากินมากมาค่ะตอนนี้รูปกับรสได้และขาดหนึ่งอย่างนั่นคือกลิ่น เชฟแก้วเลยใส่น้ำหอมทานได้ลงไปเอ๊ะมือดำๆนั้นใครนะไม่ต้องสงสัยค่ะดิฉันเองขออนุญาตทานนะฮะเปรี้ยวปากมากฮะอ่ะอวดเขาหน่อยว่าได้ทานอาหารจากฝีมือเชฟแก้วมาสเตอร์เชฟ มาค่ะข้ามขั้นไปหน่อยกินของหวานแล้วของคาวเพิ่งจะมาไม่เป็นไรค่ะเราก็ทานได้อร่อยเช่นกันนี่ไม่ได้ถ่ายให้มาดูนะคะถ่ายอวดค่ะล้อเล่นนะคะถ้วยอย่าลงเนาะ อุ้ย <laughs> อร่อยอร่อยจนยกนิ้วเขินแล้วน่ะ นอกจากนี้ก็มีอาหารอีกหลากหลายภายในงานนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครอยากกินแล้วไม่ได้มางานนี้เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีบอกว่าไปหากินได้ที่ไหนรับรองว่าได้ดื่มด่ำกับงานศิลปะในทุกส่วนประสาทอย่างนี้แน่นอน ไปต่อครับพี่สุชาติหลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็เป็นแฟชั่นโชว์จากเสื้อผ้าที่จะนำมาประมูลภายในงานโดยดีไซเนอร์คนเก่ง และนี่คือโฉมหน้าดีไซเนอร์ผู้ออกแบบตบมือสิคะรออะไร มีประธานมูลนิธิออทิสติกไทยมากล่าวขอบคุณค่ะ และประธานโปรเจกต์สุดสวยเชอรี่เข็มอักษรจาก Little Big Green ค่ะ
ความสนใจของคนได้ดี ไม่ใช่เป็นแค่ข้อมูลที่มันน่าเบื่ออะไรเงี้ย แล้วก็มันก็
และใน part ต่อไปก็เป็นส่วนของการประมูลผลงาน ทั้งชุดทั้ง 3 ชุด งานศิลปะภาพวาดของพี่ปี๊บรวิทย์เทิดวงศ์และชุดจานเซรามิก
จะยกใช่ไหมคะ 30,000 30,000ค่ะ
เสร็จแล้วผู้ประมูลก็มาร่วมถ่ายภาพกับศิลปินบนเวทีค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
333 Gallery
โรงแรม ไฮแอท รีเจนซี่ สมุย รวมถึง partner อย่าง
สยามวาลา
มาดิคราฟบรูอิงและบางกอกแอร์เวย์ซึ่งถ้าใครอยากดื่มด่ำและสัมผัสประสบการณ์แบบผ่านทุกโสตประสาทไปกับ Sensory Pathway สามารถตามไปสัมผัสได้ที่โรงแรม ไฮแอท รีเจนซี่ เกาะสมุยรีสอร์ทตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปสำหรับค่ำคืนนี้กราบราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวเน็ตเจ้าค่ะ
นี่นะครับอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ โอเค นี่นะเชฟแก้ว โอเค